สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ มารอรับรถที่ไปเข้าค่ายลูกเสือนะคะ ตรงนี้คือวัดบางปะทุนนอกนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ ไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ เห็นแต่ด้านนอก เห็นแต่หลังคาวัด แต่วันนี้เข้ามาชมค่ะ วันนี้สวยมากค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับก็หน้าวัดก็สวยค่ะ สวยนะคะ สวยงามมากค่ะ บริเวณด้านนอกของวัดนะคะ สวยมากเลยค่ะ แจ่มมากๆเลยนะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ กว้างมาก สวยงามค่ะ เดี๋ยวไปเดินชมนะคะ แต่ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าจะดูได้หรือเปล่านะคะ ย้อนแสงนิดนึง สวยไหมคะ อันนี้เป็นกศน.น่าจะเป็นศูนย์การ เรียน ของนักศึกษาผู้ใหญ่นะคะกศน.สวยค่ะ สวยพื้นที่กว้างเหมือนกันค่ะ ด้านหน้าติดถนนติดทางรถไฟก็สวย กล้วยก็อุดมสมบูรณ์นะคะหวีใหญ่มากเลยค่ะ เครือใหญ่ค่ะ ลูก อ้วนยาว ลูกสวยค่ะ สวยนะคะ เป็นด้านหน้าของวัดบางปะทุนนอกนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม เดี๋ยวเดินเข้าไปในวัดกันนะคะ เดินเข้าไปชมในวัดกัน รอรถบัสนะคะ รถบัสจะมารับหลาน จะมาส่ง นักเรียน จากเข้าค่ายนะคะ สวยๆ ดอกไม้ก็สวยค่ะ สวยงามค่ะ นะคะ สวยนะคะ <coughs> เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะคะ วัดบางปะทุนนอก อันนี้จะเป็นโรงเรียน ประถม วัดบางปะทุนนอกไม่แน่ใจว่ามีมัธยมหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ นี่เป็นด้านในของวัดนะคะ ศาลา การประเรียนสวยๆค่ะ ลานจอดรถด้วยนะคะ ด้านนี้น่าจะเป็น กุฏิที่ พระและก็เณรจำวัดนะคะ ครั้งแรกที่เข้ามานะคะ สวยมากเลย <coughs> นี่ก็จะ <coughs> มีพวกรถเล่มาจอดพักด้วยนะคะ รถเล่ขายของขาย ลูกบอลขายไม้กงไม้กวาดอะไรก็มาค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็จะติดคลอง เหมือนกับวัดสิงห์วัดไซของเราค่ะ จะมีคลองด้านหลังเหมือนกันนะคะ เพราะอยู่ในโซนเดียวกันนะคะ โซน ด้านนี้นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าสร้าง หลังนี้น่าจะสร้างใหม่หรือเปล่านะคะ สีจะขาวกว่าหลังข้างในก็จะออกสีนวลๆค่ะ หลังนี้น่าจะเป็นหลังใหม่ที่สร้าง สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แจ่มค่ะ จะรอรถแถวนี้ค่ะ น่าจะรถบัสน่าจะมาแล้วล่ะ ใกล้จะมาแล้วล่ะ ชมความ สวยงามของวัดไปก่อนนะคะ รอเวลารถมานะคะ แจ่มมากเลย ไปดูท่าน้ำกันหน่อยนะคะ เดินไปดูท่าน้ำกันค่ะ อันนี้ก็ น่าจะกำลัง บูรณะซ่อมแซมลงสีใหม่นะคะ ลงสีใหม่ สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมรุนะคะ สำหรับ เผาศพผู้ที่ล่วงลับนะคะ สวยค่ะ แจ่มๆนะคะ เหมือนรถจะมาลงของไม่แน่ใจว่าจะมีงานวัดหรือเปล่านะคะ มีคนมาลงของลงอะไร เตรียมลง ของเพื่อขายนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ศาลาสำหรับ รับบาตรหรืออะไรสำหรับ งานบุญนะคะ อันนี้เป็นศาลาท่าน้ำนะคะ ศาลาท่าน้ำของบางปะทุนนอกเรานะคะ สวยค่ะ น้ำขึ้นนะคะ ช่วงนี้น้ำขึ้น น้ำเยอะ ปริ่มบ่อย ปลาก็เยอะนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นสวนอภัยทานนะคะ ก็จะมีปลาเยอะหน่อยนะคะ สวยค่ะ คลอง ชุมชนริมคลองก็สวยนะคะ มีดอกไม้ มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านข้าวแกง อาหารตามสั่ง แล้วก็บ้านเรือนชาวชุมชนนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวยนะคะ แจ่มมากเลยค่ะ สวัสดี สวัสดีสาวๆหนุ่มๆ สาวๆหนุ่มๆ <coughs> โอเค วันนี้ก็ชมแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ